สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ๋มศรีพาป่ว
สวัสดีจ้าเดี๋ยว ตอนรับเข้าสู่ต้อง ยิ้มดีป้าบัว
ง พบกันกับแม่อิ๋มจ้า
กับน้องต้อไหมอีกแล้วนะคะ วันนี้ต้อไหมจะพามากินไก่ใหญ่กันค่ะ
ไก่ใหญ่ยัง
ไก่ใหญ่เนี่ยค่ะ
ไก่หนึ่งจ้าแบบนี้เลยโอ้โตแบบใหญ่เบิ่งเบิ่งเอาให้เบิ่งยกให้เบิ่งจุ๊บหนึ่งมาตะบานแล้ว
ผักน้
แล้วก็มีผักเครื่องเคียงเฮาก็สิมี ผักกาดแล้วก็ผักชีจ้าแล้วก็น้ำจิ้ม จิ้มของเฮา อันนี้น้ำจิ้มของไหมบ่ต้องโซ่บ่ต้องโซ่ ของเจ้ามันมีเป็นจังซี่ก็ของเด็กเด็กน้อย เอาบัดนี้เบิ่งแม่อิ๋มสิฉีกให้เบิ่ง ไก่หนึ่งสมุนไพร ตำใส่หัวสิงไข่ใส่ เทียม สิงไข่ถึงก็ถึงเลยมันหอมพุ่นนะ หมายถึงของตอนของไหมเลยนี่
ำใช่
ไหนชิมไก่ดูอร่อยไหม
ตีเตียงให้หน่อย
ฮะเออ ไง
แบบอร่อยอะค่ะ
แม่อิมฉีข้างนี้ค่ะ นะพุยๆเลย
อืม
ว่ามันหลุดออกมา
อืม
นี
อื่
เป็นน่องเลยครับแม่อิ๋ม
ม
ไม้เนื้อมันหลุดเอาเข้าไม้เอาวางไว้นี่จิ้มก็น้ำจิ้ม
อืม
เดี๋ยว
โอ้ยเข้มทุกคน
เอากันนอนๆว่ะ
เอากันนอนนอน
มาไม่อิ่มสิกินข้าวผักเลยแบบนี้เด้อ
บ้างไหม
จำเลย
กินมันโตเลย
กินเป็นเมี่ยง
อืม
ล้มจ้า มื้อนี้ บ้านก็จังบ่ล้มปานใด
อร่อยค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็ใส่ผักกาด ก็กินเป็นเมี่ยงนะจ๊ะ พูนะเบิ่งเนื้อก็ลุยๆ เอาอันใหญ่ๆเลย คำปมๆ ติงข้างนี้แล้วมีหม้อซ้อนค่ะ ไม้ก็เอาจิ้มโลดบ่ต้องเอาซ้อนก็ได้ แล้วก็ราดน้ำจิ้ม แบบนี้นะจ๊ะ มาเด้อมาเด้อพี่น้องมากินข้าว กินไก่นึ่งไก่นำกันนึ่งไก่สมุนไพร เอาละเด้อเอาละเด้อ
พี่เอ็มบัง มีดบาดทุกคนเลือดไหล
เมื่อเราห่อใส่ผัก
มาผักมัน
มันผักอะไรเดียว
มาผักก่อน
เนื้อเข้าไหม ไว้เอาเนื้อใหญ่ๆเลย
เอา
เอาปะ เอาอันออก ดูมันออก
อร่อย เดือดดาวหน้ากับเป็นตั้งเจรมันมอไม่เอี่ยม แม่นบ่
จ้ะ เยอะไหมอ่ะ
อร่อย
นี่กินแบบนี้นี่แล้วก็จิ้มน้ำ
ไม่อยากลองแบบนั้น
ไอ้มันกินตะกผักซื่อๆอัน ยิบกินซื่อบ่ มันจำมา
ลองเลยค่ะทุกคน
ก็บอกเลยเอามือทางไหนล่ะ ไก่หนึ่งเป็นชั่วโมงจ้ะมันเปื่อย เปื่อยแบบร่วนร่อนออกมาเลย แบบ
แต่
ใกล้เทศกาลปีใหม่เลยเด้อจ้ะ อ้าวไปเที่ยวไสน้อ มิมกับพายายไปเที่ยวมาคือกัน
เนี่ย
พาไหมไปเที่ยวมาคือกัน มาเที่ยวไสก็อีหล่ะ
มันก็บ่เมื่อย
ไปเที่ยวไสแม่อิมถาม
ไปเดียวนอกหน้าโม่เดียว
เดี๋ยวนะ ไปเที่ยวโขงเจียมแต่ว่าแม่อิมบ่ได้ถ่ายคลิปจ้ะเป็นทริปแบบ ชุลฮุกแบบฟ้าวนะจ้ะ มีเวลาแค่มื้อนึง ไปกลับมาฮอดบ้านก็ค่ำแล้ว
แบบได้ไหม
เนื้อเปื่อยก็สิกินเนาะ มันบ่ง่าย
อืม
มันพักนั่นไหมล่ะ
โอ้ได้ยินเสียงอย่างบ่
บ่ เสียงลมก็เสียงเขาตัดใหม่ ลมว้อยว้อยพี่น้อง ลมดีดี ไก่นี่แม่อิม พาเฮ็ด จะเมนูเหรอเอาพาเฮ็ดอันไก่อบฟางเนาะ แล้วก็มานึ่งไก่นี่แหละ นึ่งปลากะย่านก้างหลายย่านติดคอคุณนาย เอาปลาคุณนายก็ชอบอยู่ ใส่ตุ่มใส่เป็นเมี่ยง
ขออย่างแน่หมดแล้ว
เอาหยังจ๊ะ
เอาหยังก็ได้ ขอคอยบ่ได้ยากงั้น
อันเนี้ย
เนี่ยมัน หมดแล้ว
อีบ่ อันเนี้ย
มาไม่เอ็มเบื่อ
เพื่อนตัวก็ค่อยจกไก่แม่ โอ้ยแบบ
ฟินฟินบ่
ฟินฟิน โอ้ยเยอะมาก เอาแบบกินในดอกอะกินน้ำผักน้ำกลนเด้อ
ละรับตากินนั่น
หมดเถอะ
เอามาบังเลยทุกคน
อะไรแบบ
รวม
มันเปื่อยเปื่อยดีดี ไก่มันเปื่อยง่าย
ว่าไง ได้ เรื่องว่าต้อง น้ำมันแล้วรู้ว่าก็ไม่เต่าอ่ะ
น้ำนี่น้ำนั้นแบบ ไก่แบบเปื่อยนี่ แบบ นะจริงๆไข่เต็มอยู่ข้างตา เป็นเมี่ยง
อร่อยเลยหมูต้ม
คุณพูดอย่างไร
คุณผู้ชม โอ้ของผม
น้ำเนี่ย
บัง
อ้าวมันเป็นเสียบ
ยังไงเมื่อ
ยังไม่ถึงจะฟัง
น้องเบี้ยวน้ำมาเล่นน้ำไหมค่ะ
เฮ้ยมันเสียงดังเลยว่ะเจ๊
หลัง
อันนี้หน่อยถึงน่ารักน่ารัก พอดีแบบพอดีคำหนึ่งนะจ๊ะ ใส่ไป มื้อนั้นสิว่า เฮาไป ฟาดข้าวเบอร์รี่น่ะ แล้วเฮาก็กินต้มไก่นี่ คิดพ้อ เมนูไก่เฮา ไก่อบฟาง ต้มไก่ เฮาก็มากินนึ่งไก่ ยังกันไก่เนาะ
กันไก่กับเนื้อไก่
กันไก่ใส่พริกเด้ ใส่พริกแกง ไม่กินได้อยู่บ่ ว่าลมมาแล้วเด้อพี่น้อง มันคำนี่บักแบบใหญ่เลย
ด้วยค่ะคุณผู้ชม โอ้ย สวย แต่กินถึงมื้อเดียวละ
น่าขอตัวตัวเดียว มันดีอยู่ มันดี
โอ้ย หมดแล้ว เบิ่ง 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 เบิ่ง
นี่ไหม แบบนี้เลย
บะ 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 เบิ่งตั้งหลังให้หน้าค่ะ เบิ่ง
มันน่าบางเปล่า
แม่อิ๋มคือเอาใหญ่แท้
คือมันหยิบอยู่ แบบนัว
นัวค่ะ เป็นแบบนี้
อร่อยมาก
งามมาก ก็ไป โตโตตรงก็ห้ามอีกค่ะ
เดอันลี่กินอยู่ข้างกอไผ่ มันล่ม มากินในไฮ่นาบ่ได้ ล่ม ล่ม
ต้มไข่
หญ้าปลิวเบิ่มๆ อยู่ เห็นผมทั้งพวกข่อยปลิวเบิ่มๆ อยู่
ว่าเห็นต้นไม้กับปลิว
มันมาล่มอีก มันสิหนาวบ่เนาะพี่น้องเอ้ย
แม่นๆ จะล่มอีกก็หักข่อยเลย
ยังล่ะ ยังล่ะไหม ไม่ว่าหยัง
ต้องหมายว่า แต่ตะล่มอีกละหักข่อยเลย
หักเฮ็ดหยัง
หักแล้วเนาะ เป็นหนู
เอา พี่น้องนะแม่
น้อง สำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ ติ๊งติ๊ง ไม่ต้องยิ้ม เดี๋ยวว่าบัว วันนี้ยังไงต้องมาขอทิมก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะ กินมันอิ่มอยู่
โอ้ย ก็อิ่มแล้วเนาะ คนอิ่มละ
กินให้หมดไก่ น้องอิมอุตส่าห์นึ่งมาสู่กินแบบแซ่บ เบิ่งอย่ามาพิงเจือนะนี่ดิ
น่ะ แต่หิวนอนดูเลย
แล้วจะมาหิวนอนอีหยัง ไม่ใช่เท่านี่
เอาไก่ใหญ่ไปมันใหญ่โพด ไม่
แล้วเฮาก็บีกิน
แบบนี้บอก
โอ้ หันหนีเฮ็ดหยังก็กินทางนี้ล่ะเขาก็เห็นอยู่ เห็นให้พี่น้องเบิ่ง
แล้วมันหน่อย
แม่ก็เฮ็ดจั่งซี้ โง่ เมนูเฮ็ดง่ายๆจ้ะ คือแบบว่าถ้าเรามีเลี้ยงไก่ เราก็จัดการไก่เนาะเรียบร้อย เอาขนแล้วหยังแล้ว ทำความสะอาดมันแล้วเอาเครื่องในมันออก เราก็เฮ็ดได้เลย มันก็สามารถมาหมักมาหยังมันได้
หรือว่าต้มก็ได้หรือว่าทอดก็ได้
ทอด ไม่ว่า
กรอบ
ถ้าเราแบบเอาความสะดวก แบบบ้านบ่มีไก่บ่ได้เลี้ยงไก่ จับยากจังซี้ ก็ไปซื้อเลย น้ำแบบนำตลาดก็มีขายจ้ะ
แม่นค่ะ แม่อิ๋มกินค่ะกินจริงๆบ่เด็ดตัวค่ะแต่บ่เดือปะไปลองถือเบิ่งค่ะ
อันนี้ก็ซื้อมาแต่แบบ
อ่ะ
ห้องเย็นห้องเย็นมันก็ตัวละเป็นคิดเป็นกิโลค่ะกิโลละ50กว่าบาท เราก็เอามาอันนี้มัน
ล้างต้องความสะอาด
<laughs> ล้างทำความสะอาด มันก็มาเตรียมเครื่องเฮา เครื่องเฮาก็สิใส่หัวสิงไคตะไคร้ตะไคร้ก็คือหัวสิงไคนั่นล่ะ มาใส่ตะไคร้ ใบมะกรูด กระเทียมหอม ไผแบบไผกินเผ็ดได้ก็ใส่พริกไทยจังซี้นะจ๊ะ
งั้น ก็กินกับไก่กับผักน่ะ
เอ้าก็กินเป็นเมี่ยงแหม มาตำๆใส่กันแล้วเราก็มาคลุกใส่เกลือใส่ชูรสใส่รสดีแล้วแต่เรานะจ๊ะ หมักหมักหมักแล้วก็บัดนี้เอาอัน หัวสิงไคยัดเข้าไปในโตมันมันจะหอม
มันจังบ่หอม
แล้วก็นึ่งไว้บัดนี้ นึ่งไว้ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งไฟกลางๆ
ที่ต่างๆบ่มันเบื่อย เอามากินก็ได้
บ่มันก็บ่สุกเนาะ
เลือด ตำให้มันเปื่อยก่อน
มันต้องสุกก่อน สุกก่อนมันยังสิเปื่อย
เนี่ย หนังมันเห็นบ่หนัง
นี่มันก็เอาเลยบ่หนัง
เนี่ยเอาหนัง
ยำดีเด้อ
ขึ้นเหนื่อยอยู่แล้ว
น่ะหนังเนาะ
กินใบมะกรูดบ่ได้
อิหยัง
เบิ่งผู้ชม
ผู้ชม โอ้ยกินขี้ขวางขวางกันเนาะ เอาจิ้มจิ้ม เบิ่งช็อตนี่เบิ่งช็อตเบิ่งช็อตจิ้มย่อย มันจะใกล้เบิ่งใกล้พี่น้อง
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อร่อยบ่แม่อิ๋ม
ครับ อันนี้ห้องเลย
แกะ
เริ่มปันน้องบิงมา
อยากเอาตัวนี้อีก
เอาเรื่องเอา
แม่อิ๋มใจลายค่ะ แม่อิ๋มให้ยิบเอง
โอ้ยหยิบเองเขาบ่ได้ว่าใจร้ายดอกก็หยิบเอาอยากกินตอนไหนเขาก็หยิบเอา
เดี๋ยวให้แน่
โว้ ตอนกัน
บ้างค่ะ
แม่อิมกินผักมันล่ะค่ะ มันแซ่บแห้งมันกินกับไก่ กินกับผัก มันก็บ่ต้องค่อยระวังกลางมันปานใดมันก็มีแต่อันกระดูกมันเนาะไก่ มันคือปลา ว่าเทศกาลปีใหม่ก็ต้องกินนึ่งปลาเด้ คนกินหลายๆแซ่บๆหาปลานำกัน
ปลาไหนล่ะไก่มา
นี่เนี่ย
ไก่ เนี่ยบ่ จีเอาอันนี้ออกให้แน่
เอ้ย ตะไคร้ซื่อๆ
เพชร
หัว น่าเผ็ดยังอันนี้ก็บ่ได้ใส่พริกไทย ใส่หัวไชไทย นะ ใกล้ปีใหม่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญหลายๆด้วยจ้าเด้อ ปลอดภัยจากโรคภัย
ได้จากโรคโควิด-19
โควิด-19แล้วพ้อกันใหม่เดี๋ยวแม่อิมกับน้องผ้าไหมขอกินต่อเด้อจ้า มันเริ่มเจียดร่มแห้งแล้วนะ พักแล้วเมื่อทั้งนี้แล้ว พบกันคลิปหน้าคลิปใหม่อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์ กดไลค์กดไลค์กดไลค์กด Subscribe ตึ้งตึ้งตึ้งกดกระดิ่งตึ้งตึ้งตึ้งมันจ่องอิ๋มศรีพาป่วงเด้อจ้า มื้อนี้แม่อิ๋มก็ต้องทำไหมไปแล้วเด้อจ้าบ๊ายบายจ้าสวัสดีจ้า